นี่พบกับผมอาธรครับ วันนี้มาที่มราชภัฏนะครับ มาดูงานครับเตรียมงานที่หอประชุมทีปังกรนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ครับนักเรียนนักศึกษานะครับกำลังติดตั้งอุปกรณ์นะครับ เวทีเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็สถานที่นะครับ วันนี้ทีมถ่ายทอดสดนะครับ นะครับ ก็ดูอุปกรณ์ อุปกรณ์ต่างๆครับ นี่ครับ วันนี้มาชมงาน ในช่องของโทนี่นะครับ
ว่าเดี๋ยวน้องเขาหูงานอยู่ว่าซั่นว่าไง
หาโน้ตบุ๊กมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเพิ่มโน้ตบุ๊ก
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับผม
นี่สวัสดีหน่อยเออโอเคครับนี่ครับมือโปรครับมือโปร
มือมือโพงครับมือโพง
เออมือโปร
ทั้งเตะตะกร้อมาครับมือลุยลำโพงครับ
ครับผม แนะแนะแนะนำหน่อยครับอาจารย์ครับ มาจากไหนครับบ้าง
ครับ ก็สมปองเอ็มรัตน์นะครับเป็นครูบ้านเดียวกันครับท่านนะครับผม
ครับ อ๋อมาจากสวิตครับ
กำพืชเดียวกันครับผม
กำอ่ากำเพื่อเดียวกันครับ
ครับ สวงวิทยาคมครับ
ครับผม
อยู่ตำบลหัวเสืออำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ
ครับผม
นะครับ
ยินดีครับ
ครับ ก็มามาช่วยมาช่วยช่วยกันครับผม
โอ้ มาช่วยกันครับนี่ครับดูระบบ
มามาแบบไม่ไม่รู้นะเจ้านายสั่งมาก็เลยมาครับผม
โอเคครับ ระบบสุดยอดนะครับ พร้อมที่จะถ่ายทอดสด
ครับ ครับทดสอบระบบอยู่
นี่ ทดสอบระบบครับมีสัญญาณ
ก็มีไวเลสสองตัวนะครับ
อาจารย์มาจากบัต
สายสองตัว
มาจากบัต
สัญญาณครับไวไฟใช่ไหมครับไวไฟ
อ่า อันนี้ต้อง ครับผมครับ
ถ้าไปครับสักหน่อยจะเขาอยู่ถามทะเบียน
สาย อันนี้ก็เอาไว้ให้เด็กใช้ครับผม
อุปกรณ์ มิเชอร์
พอดีทำงานกับสมาพันธ์เด็กสภาเด็ก งานมันเยอะเด็กเขาก็ทำ
ครับบรรยากาศครับภาพบรรยากาศวันนี้มาศึกษาดูงานครับยูทูบบ้าโอ้ยูทูบเบอร์
ครับ เบอร์ครับเบอร์
เออนี่นะครับทีมงาน มาดูเครื่องเสียงครับ Sound system นี่นี่นี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับท่านครับ มาจากไหนครับ
ครับมาจากศรีสะเกษครับ
นี่ติดต่อ ศรีสะเกษครับ
ครับเครื่องเสียงมาจากยโสครับ
ยโสเครื่องเสียงจากยโสครับ
ยโส ครับ
โอ้โหระบบ
ทีมงานอยู่ศรีสะเกษครับ
ทีมงานครับ เครื่องเสียงนี่สุดยอดครับ เสียงดีครับคุณภาพ
ครับ <laughs>
ครับผม
โลโก้ซีเดียนอยู่เครื่องเสียง
อ๋อนี่ครับอ๋อโอเคครับนี่ครับ สนใจติดต่อได้ครับ ซี เอ็น เอ็น Media สนใจเบอร์โทรนี่ครับ เครื่องเสียงครับผมอ๋อนะครับ แนะนำตัวด้วยครับท่านครับ
อา
เอออ้าวนี่ครับ
สวัสดีครับผม
เจ้าของเครื่องเสียงครับ
ครับผม
เอาแสงขึ้นหน่อย ขอชื่อด้วยครับท่านครับ
อ่า ชื่อธีรกุลครับ
ครับ
ธีรกุล เวชกามา
นี่ครับ
ซี เอ็น เอ็น Media ครับ
ซี เอ็น เอ็น Media
ครับผม
สุดยอดครับ วันนี้จะมาดูเครื่องเสียงท่านครับ
ครับผม
อ่าโอเคครับ นี่ครับ ทีมงาน <laughs> เออ มิกเซอร์ Behringer ครับ ตัวนี้ โอ้สุดยอดเลยนะ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สามสี่พัน
อ๋อ ไปดูอยู่สอง channel เนาะ
อยู่ประมาณสาม เป็นเขาเรียก interface ครับ
interface นี่ครับ
ครับ
ตัวนี้กล่องแปลงสัญญาณเสียงเนาะ
อยู่ประมาณ ครับ
เข้าคอมพิวเตอร์
จาก out และ in ได้
อ๋อเอา
ครับ
in ได้
ครับเนี่ยจะเข้าไมค์ได้สองตัวครับ
นะครับ เข้าไมค์สองตัวครับ
ครับ
แล้วก็มี
แต่ว่าเอามาใช้เปิดเพลงเพราะว่าเสียงดีครับ
port อ๋อ สุดยอด
<laughs> ครับ
เสียงดี
ก็จะยกระดับได้
อ๋อ ตัวนี้ครับ ต่อออกมานี่มาเข้า mix เนาะ
ครับ
เข้าช่องสิบหกกับสิบห้า
ครับ
นี่ครับ
ก็จะใช้เป็น
ที ดี เค
เอาอันนี้เป็นสติกเกอร์มาติดเฉยๆครับ
อ๋อติดเฉยๆครับ ยี่ห้ออะไรครับ
ยี่ห้อไมดาร์
ไมดาร์โอ้ไมดาร์ครับ
ครับ
สุดยอดเลยนะครับ
เอ็ม สามสอง
เอ็ม สามสอง
Lite ครับ รุ่นใหม่ Lite
สุดยอดเลยครับ
ใช้ระบบ network ครับ ใช้แลน
network สายแลนเลย
ครับแลนตัวนี้
โอ้ นี่
ลิงก์กับ stage จะมีบล็อก stage แบบนี้ครับ
อ๋อครับครับ
อ่า แล้วก็ใช้เสียงผ่าน
ครับผม
แลนครับ
อ๋อลำโพงอยู่นู่นเนาะ ยอดสุดยอดครับนี่ครับ เอาวันนี้ครับ ดูดูดู
<laughs>
สุดยอดเชิญเลยครับเชิญเชิญแนะนำไมดาร์นะครับ
ครับไม่ได้
ไมดาร์ นี่ สุดยอดตัวนี้ทำอะไรครับตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นบอร์ดไฟครับ
อ๋อ
ครับ
ไฟ
ใช่
ส่องสว่างบนเวทีเนาะ
ครับ
เอ่อสลับแสงเนาะ
ครับ
เขาเรียกบอร์ดใช่ไหมครับ
ครับเขาเรียกบอร์ด
อ่าลองดูครับ
สามารถ dim แสงลดแสงได้
อ๋อ อ๋อลดแสงได้
ปกติจะเป็น moving moving ที่เป็นเป็นลายเป็นดอก
ครับ
ครับ moving beam ถ้าเป็นงานคอนเสิร์ตจะลง
อ๋อ
beam
ครับ
แต่พิธีการส่วนมากก็จะใช้เป็นแสงสว่างเฉยๆ
แสงสว่างส่องบนเวทีเนาะ
ครับเน้นเคลียร์ครับ เน้นโทนสว่าง
โอเค ลำโพงใช้รุ่นรุ่นไหนครับ
ลำโพงนี่เราเราสั่งทำครับ สั่งทำใบเล็ก แต่รุ่นนี้ไม่รู้เพราะว่าช่างทำให้
อ๋อ อ๋อ ครับครับ
<laughs> ครับ
power นะครับ คุ้ม พลัง
power power นี่ใช้ tarp
ครับ
ครับ
กี่แท่นครับผม
เท้าใช้อยู่ประมาณสามแท่น
อ๋อ นู่นเนาะอยู่นู่น โอ้โหนี่ครับ
กำลังซื้อเรื่อยๆ
ซื้อเรื่อยๆครับ
ตอนนี้มีอยู่สามแท่น
มีสามแท่นสุดยอดครับ
<laughs> ครับ sub ก็จะ
ครับ
sub ที่ใช้เป็นของ Armature ครับ
อเมเจอร์ซับอเมเจอร์นู่นใช้กี่ตัวครับมาวันนี้ครับ
ครับ sub Armature ครับ sub ใช้ทั้งหมดสี่ใบครับ
สี่ใบ
ข้างละสองใบ
เสียงกลาง
กลางข้างละสอง
ข้างละสองครับ อยู่บนเวทีอย่างเดียว
ใช่ เพราะว่า
มอนิเตอร์มีไหมครับ
มอนิเตอร์มีสองใบครับ
มอนิเตอร์สองใบ
แล้วก็ delay ข้างละใบ
delay ข้างละใบครับ
ครับ
นี่ครับบรรยากาศที่หอประชุม หอประชุมทีปังกรรัศมีโชติมราชภัฏศรีสะเกษครับ นี่คือขุมพลังที่สำคัญเสียงดีไม่ดีขึ้นอยู่กับตัวนี้
ครับตัวนี้ดีเพราะว่าแพง
โอ้ แพงมากราคาราคา
<laughs> ของ ราคาอยู่ประมาณแสนกลางๆครับ
ย่อมเยา แสนกลางๆเนี่ย
แสน
<laughs> สุดยอดเลยครับ
ถ้ารวม stage box ไปอีกห้าหมื่นกว่า
stage box ข้างบนเนาะ
ครับ ก็จะรวม
ห้าหมื่นกว่าครับ
ประมาณสองแสนต้นๆ
ครับ
ครับ
สองแสนยังไม่รวมลำโพงนะครับ
รวม ยังไม่รวมลำโพง <laughs> ถ้ารวมไปรวมมาก็ล้านครับ
ยังไม่รวมอุปกรณ์อย่างอื่น ราคาล้านต้นๆโอ้โหครับวันนี้เรามาดูเครื่องเสียงแล้วก็ทีมถ่ายทอดสด
ครับ ครับ
นะครับ สุดยอดครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ขอบคุณขอบคุณท่านครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ